เพจดังเฉลยนางเอกเบอร์ใหญ่หย่าสามีคอมเมนต์สนั่นน่าเสียดาย เป็นประเด็นที่น่าตกใจมากเมื่อจู่ๆมีข่าวเมาส์ลือกระฉ่อนออกมาว่านางเอกเบอร์ใหญ่หย่าสามีแล้ว เหลือเพียงสถานะพ่อแม่ โดยวันนี้ทางด้านเพจเจ๊มอยร้อยแปดนั้นก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กเผยว่า นางเอกเบอร์ใหญ่หย่าผัว หลังแต่งงานกันมาเกือบหกปี ทำหน้าที่พ่อแม่ลูกที่ดี ก็ตามนั้นแหละมึง ตามที่คิดกันนั่นแหละ งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยแห่คอมเมนต์ต่อกันสนั่นเลยล่ะค่ะ ทั้งบอกว่า ครูคะ รอบนี้สอบผ่านค่ะ ผู้ชายดูแลลูกดีมาก เป็นกำลังใจให้ทั้งสามคนค่ะ เป็นคุณพ่อที่แสนดีอบอุ่นมากค่ะ มันชัดเจนมาสักพักแล้วนะ คู่นี้น่าจะชัดเจนมาสักพักแล้วนะครับ แต่ก็เป็นคู่ที่น่ารักดูแลลูกดีมาก คุณพ่อดูอบอุ่นมากครับ สงสารนางนะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากผิดหวังเรื่องชีวิตคู่หรอก เอาจริงฉันแอบเสียดายพ่อของลูกนางมากนะ สมัยนี้หายากที่จะเห็นพ่อดูแลลูกที่อบอุ่นและเต็มร้อยได้ขนาดนี้ ลูกสาวก็น่ารักมากๆเป็นต้น เชื่อได้ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเดาออกแล้วล่ะค่ะว่าเป็นคู่ไหน แต่ใดๆก็คือคงต้องรอฟังจากปากของทั้งคู่น่าจะดีที่สุดค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ